ฝั่งทางนี้นะครับผมเจ้า
เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ
แก๊ปนะครับ แก๊ป เบอร์ห้าครับและเจ้าฟอร์มสุรินทร์ครับฟอร์มสุรินทร์เป็นตัวเตะโอ้โหฟอร์มสุรินทร์ ฝั่งทางนู้นนะครับผมเสกสรรทับทองครับอดีตทีมชาติไทยนะครับคู่กับน้องภูมิ ราชนาวีนะครับ อดีตนักเรียนไทยนะครับ แก๊ปฟอร์ม แก๊ปฟอร์มเจอกับเสกภูมินะครับ อ่าครับคู่นี้แพ้ตกรอบครับนะครับแก๊ปฟอร์ม ฝั่งทางนู้นนะครับ ภูมิขอนแก่น ภูมิราชนาวีหรือ นะครับภูมิบ้านบักขาม ฝั่งทางโอ้ เสกสรรทับทองอดีตทีมชาติไทยนะครับ มาดูวงเตะของเจ้า ฟอร์มสุรินทร์ เอาละครับเกมระทึกใจกำลังจะเริ่มแล้วครับ
ครับผลการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับไทยบึงเอพบกับฮอนด้าผลการเสี่ยงไทยบึงเอนะครับเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนครับ
แก๊ป กฤษดานะครับผม เยาวชนทีมชาติไทยนะครับ
สักครู่นะครับ
มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าแก๊ปกฤษดาครับ
ครับเริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ ตัดเขาไปหน้าเจ้าฟูภูมิเปิดเสกยกภูมิราชนาวีโอ้
บล็อกดี
โอ้โห
ไทยบึงเอได้แต้ม
มาแล้วครับ ปิดบล็อกเจ้าฟอร์มสุรินทร์ครับ สรีระร่างกายตัวใหญ่ครับขึ้นบล็อกเต็มบล็อกเลยครับฟอร์มสุรินทร์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้ยอดว่าไงเสก ยกภูมิปักเข้าให้ โอ้โหดาบสองว่าไง ปักเข้าให้โอ้โหไม่รอดครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห ไม่รอดครับพรุ่งนี้ โอ้เต็มเต็มครับโอ้ นะครับต้องขอเวลานอกครับ
หยุดครับ
โอ้โห โดนกล่องดวงใจครับ เอาแล้วครับ เจ้าฟอร์มครับ
พร้อมครับ หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ แพ้ตกรอบนะครับ คือ ไม่มีใครอยากแพ้แล้วครับไม่มีเซตแก้ตัวนะครับ ภูมิเปิดเสกยก พุ่มโอ้โห
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
คู่นี้มาอีกแล้วครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เอาแล้วครับ มาดูวงเสิร์ฟพิเศษครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับแปรล่างครับมาในเหลี่ยมแปรล่างครับ ยิงหน้าขวาเจ้าฟอร์มเปิดจับยกห่างนิดนึงฟอร์มโอ้โห โอ
ไทยบึงเอได้แต้ม
้ เตะได้เฉยครับเจ้าฟอร์มครับลูกนี้โอ้ ต้องบอกว่าสดเลยครับร่างกายครับ มาดีนะครับเจ้าฟอร์มครับลูกนี้ครับ
สองเท่า
สองเท่าครับ เจ้าภูมิตัดมาเจ้าฟอร์มเปิด ยกฟอร์มเอา เอา โอ้โห ได้แต้มเลยครับเจ้าภูมิครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้ลูกนี้ครับพี่เสกไปตามยกจากข้างสนามมาครับลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มเลยครับ อ่าคู่นี้ครับมันแน่นอนครับ ช็อตต่อช็อตครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ เสกเอา โอ
ฮอนด้าได้แต้ม
้เรียบร้อยครับมาแล้วครับโชว์ความเก่าครับพี่เสกครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ตัด เบาๆครับวัดหัวเน็ตครับ ย้อยลงเจ้ากฤษดาหรือเจ้าแจ๊บนี่โอ้โหต้องสะดุ้งครับลูกนี้
สองสี่
สองต่อสี่ครับ ลุงเสิร์ฟเจ้าฟอร์มครับ โอ้โหหยอดเหมือนกันครับเสกทันครับรู้ทันยก โอ้โหภูมิ
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม้
โอ ยน้องภูมิครับ ภูมิบักขามครับ จัดหนักจัดเต็มครับโอ้โห เอาแล้วครับ
ทีมไพบึงสองครับ สองห้า
สองต่อห้า ตัดไปเอ้าหยอดเหมือนเดิมพี่เสกรู้ทันยก ปักเข้าให้ครับน้องภูมิโอ้โห
ลูกดี ฮอนด้าได้แต้ม
คลาสสิกจริงๆครับลูกนี้ครับน้องภูมิบักขามครับ โอ้ คุณยายต้องไปเก็บตะกร้อครับนี่นะครับใจรักครับ
สองหก
สองต่อหกครับ เจ้าฟอร์มว่าง่าย หยอดอีกแล้วครับอ้าวเสกรู้ทันยก โอ้โห
เสีย
น้องภูมิครับ
ไพบึงเอได้แต้ม
ได้แต้มจนได้ครับลูกนี้ครับ โอ้นะครับ หยอดลูกที่สามเป็นแต้มครับ เอาแล้วครับเจ้า
หกสาม
แก๊ปฟอร์มได้คืนมาหนึ่งแต้มครับ หกต่อสามยังเอ้ายังไม่ห่างนะครับผม
เสียไพบึงเอได้แต้ม
นะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับ
หกสี่
หกต่อสี่ครับ เอาหยอดเหมือนเดิมเอาทันครับ โอ้โห
ลูกดี
เจ้าฟอร์มครับฟอร์มสุรินทร์
ไพบึงเอได้แต้ม
สุดยอดครับ โอ้เกือบไปแล้วครับยอดดีจริงๆครับ ลากเล่นเองครับ โอ้โหคุณยายบอกไอ้ลูกเขยครับอืม
หกห้า
โอ้โห ตัดมาเจ้าฟอร์มเปิดกฤษดายกฟอร์มปักเข้าให้โอ้โหทันบอกครับลูกนี้
พัดบล็อกออก ไปตรงนี้ได้แต้ม
โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
แจ็คฟอร์มครับคู่นี้นะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
หกเท่า
โอ้เจ้าแจ๊บบอกว่าขยับขยับครับหาเหลี่ยม โอ้ยตรงนี้ครับมา เสิร์ฟยังทันครับน้องภูมิ ฟัดเข้าให้โอ้โห
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้ บล็อกไม่ถึงครับท่วมครับลูกนี้ครับน้องภูมิครับ เอานะครับ หนักเจอหนักครับตอนนี้ครับ มาดู ลูกเสิร์ฟ
หกเจ็ด
เจ้าฟอร์มครับ เจ็ด อ๊บเข้าไปโอ้ยจะวัดหัวเน็ตครับ
เสียฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โหนิดเดียวครับจะวัดหัวเน็ตเลยครับ มาดูเสิร์ฟเจ้าแก๊ปครับแก๊ปกฤษดานะครับ
หกแปด
หกต่อแปด โยงหลังเลยครับลูกนี้ น้องภูมิเปิดเสกยก โอ้โหลูกนี้
บล็อกออกฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห โอ้โหนะครับเต็มบล็อกครับแต่ลูกมันแรงครับ ลูกมันแรง ทำให้ลูกปิ้นออกไปครับ
พร้อมเก้าหก
เก้าต่อหก อ้าวตัด หน้าขวาเจ้าฟอร์มเปิด เอาเตะเลยลูกนี้โอ้โห
ลูกดี ไฟบึงเอได้แต้ม
มาเลยครับ แก๊ปฟอร์มครับ หนักแรงทั้งคู่ครับคู่นี้
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด เอาฟอร์มเปิดแก๊ปยกฟอร์ม โอ้โห
บล็อกเสีย ไฟบึงเอได้แต้ม
โอ้โห นะครับเตะดีจริงๆครับเจ้าฟอร์มครับ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดครับ มาดูเสือพิเศษ โอ้ลูกนี้โอ้โหยังทันครับเจ้าแก๊ปยก โอ้โห
บล็อกดี
ติดบล็อกครับโอ้โห
ฮอนด้าได้แต้มครับ
โอ้ทีมฮอนด้าได้แต้มครับ อืม
เป็นสูงครับ
บล็อกดีครับเต็มบล็อกครับลูกนี้นะ โอ้โห เสียงไม่เพราะครับเจ้าฟอร์มบอกนะครับ ขอโทษครับแต่เสียงไม่เพราะนะครับ
แปดสิบ
แปดต่อสิบ ภูมิเปิดเสกยก โอ้โห
บล็อกดี
บล็อกคืนครับเอาแล้วครับ
ไฟบึงเอได้แต้ม
เจ้าฟอร์มเจ้าแก๊ปมาแล้วครับอื บล็อกคืนครับโอ้โหมันจริงๆครับเอาละครับแลกบล็อกกันแล้วครับแก๊ปฟอร์มครับ บอกว่าเสียงไม่พอมาคราวนี้บล็อกเองเลยครับเจ้าฟอร์มครับ โอ้สู้กันมันจริงๆครับคู่นี้ครับเอาละครับใครแพ้ตกรอบครับไม่
ที่ ทำที่ เก้าสิบ
ยอมนะครับ เก้าต่อสิบครับแก๊ปกฤษดานะครับ ฟอร์มสุรินทร์ เสกสรรอดีตทีมชาติไทยน้องภูมิประขามนะครับคู่นั้น ภูมิเปิดเสกโจกภูมิประขาม
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห ส่งเสียงมันครับน้องภูมิครับ โอ้ขู่เจอขู่ครับ โอ้โหมันแล้วครับคู่นี้ครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ด ภูมิเปิด เสกยก โอ้โห
บล็อกเสียฮอนด้าได้แต้มนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ลูกนี้ครับ
เปลี่ยนแดน
เอาแล้วครับฮอนด้าได้แต้มตามมาแล้วครับ เปลี่ยนฟังครับเราจะได้ดูเสกสรรทับทองครับกับน้องภูมิบักขามนะครับ โอ้ย
เปลี่ยนสูงครับ พร้อมครับ สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับมาดูเสิร์ฟน้องภูมิมาขามครับน้องภูมิราชนาวีถือว่าตัดเข้ากลางครับตรงนี้แก๊ปทัน ยก ปักเข้าให้
บล็อกเสีย
โอ้โห
ไทยบุรีได้แต้ม
ด้วยความแรงของลูกครับ โอ้นะครับด้วยความแรงของลูกนะครับมันกระชอกไปครับ ต้องมาดูเกมเสิร์ฟของพี่เสกสรรทับทองนะครับ จะทำงานไหมครับนะครับ
สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบ โอ้ยลูกนี้ปั่นหยอดเปิดไม่ออกเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้ยพี่เสกทันครับโอ้ยเร็วจริงๆ ปักเข้าให้โอ้โห
ลูกดี
ลูกนี้ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้เร็วจริงๆครับพี่เสกครับ โอ้นะครับ ลูกนี้มันล้นมานะครับมันเฉียดตะข่ายจริงๆนะพี่เสกยังวิ่งเข้าไปช้อนได้ทันครับ โอ้ น้องภูมิก็จัดหนักไม่เหลือครับ โอ้ยภูมิบะขาม
สิบสามสิบ
นะครับ ใครที่ติดตามน้องภูมิอยู่โอ้โหนะครับตอนนี้ดูแข็งโป๊กครับ โยงหลังไปว่าไงแก๊ปกฤษดา แก๊ป
ลูกดี
โอ้ไม่ใช่ครับ
ไทยบุรีได้แต้ม
ฟอร์มครับ โอ้
เปลี่ยนสูงครับ
โอ้นะครับคู่นี้ครับ ต้องดูกันยาวๆครับดูเกมกำลังนะครับเซตเดียวนะครับ ไม่มีแก้ตัวนะครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสาม ตัดมาเอ้าน้องภูมิเปิดพิเศษยกน้องภูมิโอ้ผิดเกี่ยวว่าไง โอ้โห
ลูกดีไพบึงเอได้แต้ม
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเจ้าแคปกฤษดาครับวิ่งไปลองครับ โอ้ เอาเลยครับ พี่เสกและน้องภูมินี่ต้องประชุมกันเลยครับ ต้องมาครับตอนนี้ครับ ไม่มาไม่ได้ครับลูกเสิร์ฟครับ
สิบสองสิบสาม
สิบสองต่อสิบสาม โยงมาเสกเปิดภูมิเปิดเสกยกภูมิมะขาม
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห ยกมือแล้วครับน้องภูมิขู่แล้วครับ มา โอ้โห ต้องบอกว่ามาแล้วครับตอนนี้ครับ
สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ครับ
เสียฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
เอาละครับ สิบสามต่อสิบสี่ครับตอนนี้ครับ
สิบห้าสิบสอง
โอ้สิบห้าต่อสิบสองครับ พิเศษนำอยู่ครับ โอ้ยลูกนี้เสิร์ฟโอ้โห
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โหลูกเสิร์ฟมาแล้วครับพี่เสก เป็นในปง สุดยอดวะลูกเสิร์ฟไหม โอ้
สิบหกสิบสอง
โหลูกเสิร์ฟครับพี่เสกครับ โอ้นะครับต้องยอมนะครับคุณได้แต่มองครับ ยก อักเข้าให้โอ้พี่เสก
ไพบึงเอได้แต้ม
มองไม่ทันครับเตะท่วมครับลูกนี้นะครับจะฟอร์มครับฟอร์มสุรินทร์ครับ โอ้นะครับ นะครับต้องมาดู ลูกเสิร์ฟพิเศษครับ โอ้โหเสกสรรทับทอง
สิบหกสิบสาม
สิบหกต่อสิบสาม โอ้โหลูกนี้ว่าไงฟอร์มเปิด แก็บยกฟอร์ม ปั๊บเข้าให้โอ้โห
บล็อกเสียไพบึงเอได้แต้ม
บล็อกเสียครับน้องภูมิครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้นะครับ เอาแล้วครับ
ครับทีมไพบึงเอขอเวลานอกครับ
โอ้ยต้องขอเวลานอกเลยครับแก๊ปฟอร์มครับนะครับ โอ้นะครับน้องภูมิและพี่เสกนะโอ้สุดยอดจริงลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห นะครับ เจ้าแปะต้องเอาน้ำมาให้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ
จบครับ
เอาแล้วครับหมดเวลาพักแล้วครับ
พร้อมครับ สิบสี่สิบหก
สิบสี่ต่อสิบหก เอาไม่ข้ามครับ
เสียฮอนด้าได้แต้ม
เอาแล้วครับทีม ฮอนด้า ได้แต้มครับ ดู ลูกเสิร์ฟของเจ้าแก๊ปครับ
สิบสี่สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ด เอาเลยครับ โยงหลังเลยครับโอ้โหลูกนี้ พี่เสก โอ้โหนิ่งจริงๆครับพี่เสกพักเข้าให้เอ้าแต้มหรือเปล่า โอ้โห
ลูกดี คนไทยบึงเอได้แต้ม
มาแล้วครับ เจ้าแก๊ป โอ้นะครับ ช้อนครับลูกนี้บล็อกดีครับลูกนี้นะครับต้องบอกว่าบล็อกดีครับ สวนกลับเลยครับลูกนี้ครับเป็นแต้มครับ
ครับตะกร้อด้วยครับ สิบห้าสิบเจ็ด
สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับ สกอร์แต้มไหลนะครับ เจ้าฟอร์มหยอดเสก โอ้โหลูกนี้ครับพี่เสกครับ
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้ โหนะครับ เล่นง่ายๆเลยครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โหครับ สุดยอดครับพี่เสกครับใช้ความเก่าครับ โอ้โห พี่เสกครับ ตัวฝาเมืองไทยคนนี้ครับ
สิบแปดสิบห้า
เบอร์หนึ่งเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับพี่เสกสรรทับทอง แปดต่อสิบห้าเอ้า ยังทันครับเจ้าแก๊ปกฤษดา โอ้โหครับตรงนี้
ลูกดี ไทยบึงเอได้แต้ม
เอาแล้วครับ ต้องมาดูเกมเสิร์ฟพิเศษแล้วครับ
สิบแปดสิบหก
สิบแปดต่อสิบหกครับ เสกสรรทับทอง โอ้โหลูกนี้โอ
ลูกอ้อก
นิดเดียวครับ
ไทยบึงเอได้แต้ม้
โอ โอ้โหออกนิดเดียวครับ สุดยอดจริงๆครับลูกเสิร์ฟครับ โอ้ปั่นเลยครับลูกนี้ปู้เลยครับอืมเกือบเป็นแต้มครับ
สิบแปดสิบเจ็ด
สิบแปดต่อสิบเจ็ดครับมาดูเสิร์ฟน้องภูมิครับ ลูกเสิร์ฟต้องมานะครับ โอ้โหลูกนี้ว่าไงครับจะฟอร์มเปิดไป จับยกฟอร์มเอ้าโอ้โห
บล็อกเสีย ไทยบึงเอได้แต้มเปลี่ยนส่ง
นิดเดียวครับ โอ้นะครับเบียดกันจน นะครับ โอ้นะครับ ฝั่งได้เปรียบนี่คือฝั่งน้องภูมิและ พิเศษครับนะครับถ้าได้สามแต้มคือชนะไปเลยนะครับ ฝั่งทางนู้นต้องขอสักหนึ่งครับลูกเสิร์ฟนะครับ
สิบแปดเท่า
ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟสักหนึ่งแต้มครับ สิบแปดเท่าครับ โอ้โยงมา พิเศษ มักเขาให้โอ้โหยังทันครับพิเศษ โอ้
ไทยบึงเอได้แต้ม
โอ้โห ลูกนี้ครับ เอาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ แก๊ปฟอร์มครับ ได้จากลูกเสิร์ฟมาหนึ่งลูกนะครับ
สิบเก้าสิบแปด
อืมได้แต้มครับสิบเก้าต่อสิบแปดครับ โอ้ย โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
เสีย ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห เอาแล้วครับ
สิบเก้าเท่า
สิบเก้าเท่าครับ เอาเลยครับจุดผู้มาพี่เสกว่าไง โอ้โห
ลูกดี
ภูมิบ้านมะขาม
ฮอนด้าได้แต้ม
มาแล้วครับ โอ้ย
เปลี่ยนส่งครับ
ส่งเสียงเลยครับน้องภูมิครับ เอาแล้วครับคลายความกดดันครับ แต่ยังไม่ไปไหนนะครับนะครับ ต้องดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับนะครับจะปิดเกมได้ไหมนะครับ
ทีมฮอนด้าเปลี่ยนคนส่งครับ
หรือแก๊ปฟอร์มจะตามมาดิวครับ เอาเลยครับลูกเสิร์ฟพิเศษครับ นี่ครับที่ปัญหาครับเป็นปัญหานะครับ
ไทยบึงเอแต้มเดียวเกมยี่สิบสิบเก้า
ยี่สิบต่อสิบเก้าครับลูกเสิร์ฟ เสกสรรทับทองจวกโอ้โหลูกนี้โอ้วิ่งนิดนึงยกได้ โอ้โห ว่าไงว่าไงครับลูกนี้ โอ้โห
ไทยบึงเอได้แต้ม
โอ้โห เจ้าแก๊ปกฤษดายังเร็วครับ น้องภูมินี่บล็อกดีเลยนะครับเจ้าแก๊ปกฤษดายังเร็วครับโอ้โห
ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าคะแนน
อยู่คู่ครับไม่เกินยี่สิบห้า
ยี่สิบเท่า
คะแนนนะครับ ยังสู้กันถึงดิวนะครับ โอ้โหลูกนี้เอาเปิดพิน เอาโอ้
ไทยบึงเอได้แต้ม
ลูกนี้ครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้นะครับ แก๊ปกฤษดายังตามกระทืบครับ โอ้โห นะครับ ต้องผูกสายรองเท้าครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับ สกอร์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
กดดันนะครับทั้งคู่นะครับ ภูมิเปิด เสกยก โอ้โห
ทีมฮอนด้าได้แต้ม
นิดเดียวครับ โอ้นะครับ
หยุดครับ
ลูกล้นไปครับน้องภูมิแย่ไม่ถูกครับโอ้เกือบไปแล้วครับน้องภูมิครับ โอ้นะครับ นี่แหละครับ สู้กันมันจริง
ครับนักกีฬาประจำที่ครับ พร้อมครับ ยี่สิบเอ็ดเท่า
ยี่สิบเอ็ดเท่าครับ โอ
ลูกเสีย้
นิดเดียวครับน้องภูมิ
ไทยบึงเอได้แต้ม
โอ้ยเตะดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับชยามิตรชัยบอก
อันนี้ ไม่ธรรมดา โอ้นะครับ คู่นี้นะครับ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด โอ้คู่นั้นมาดีครับ ฟอร์มสุรินทร์หยอดเอา โอ้โห
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
ยังอยู่ครับเกือบไปแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้เกือบแล้วนะครับโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับ
คุยกันคุยกัน
สองเท่าครับลูกเสิร์ฟต้องมานะครับ ถ้าลูกเสิร์ฟมาโอเคเลยล่ะ ตอนนี้ครับถ้าลูกเสิร์ฟมาเนาะ ไม่ป๋ายังไม่เดี๋ยวขับรถกลับบ้านเถอะ ไปกลับใช่ร้อยยี่สิบโลนะ
เอาปลาไหลอยู่บนบุรี
เหรอ
ยี่สิบสองเท่า
อุ้ยของแซ่บเลยของแซ่บ ไม่ได้กิน โอ้โห โอ
ลูกดีฮอนด้าได้แต้ม
้มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ลูกนี้จะเกมไม่เกมนะครับผมต้องรอชมนะครับว่าพี่เสกและน้องภูมิจะล็อกลูกเสิร์ฟอยู่ไหมนะครับ โอ้ยหัวแรกเท้าครับลูกนี้ นะครับ ภาษาบ้านผมเอินหัวแหลกกินครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม เปิด โอ้
ลูกดี
ยเกมจนได้ครับโอ้โหสุดยอดครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสองเกมสรุปผลการแข่งขัน
พี่เสกและน้องภูมิชนะครับ
ฮอนด้าชนะไทยเบอร์ยี่สิบสี่ยี่สิบสองนักกีฬาสัมผัสมือครับ
โอ้ย พี่เสกและน้องภูมิชนะอ่าเจ้าแก๊ปเจ้าฟอร์มนะครับด้วยสกอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองนะครับ